ท่านผู้ชมครับผมแกะปลาไปเรื่อยๆแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทยอยให้ผู้ช่วยผมเนี่ยบีบเอาน้ำจากเนื้อปลานี้ออกนะครับวันนี้เราจะทำเป็นผัดพริกขิงปลาดุกฟูครับอ่ะชาติอันนี้ไปบีบด้วย หอมมากเลยเป็นปลาใหม่นี่มันหอมจริงๆ เวลาเราเย่อปลาลอกเอาหนังปลาออกแบบนี้แล้วเนี่ยเอาแต่เนื้อเนี่ยท่านผู้ชมถ้าเป็นปลาใหม่ๆเนี่ยมันก็จะมีความชื้นเยอะพอมีความชื้นเยอะเสร็จแล้วเนี่ยไอ้เจ้า ปลาฟูเราเนี่ยมันก็จะไม่ฟู มันจะด้านไปหมดเพราะความชื้นมันเยอะกว่าเขาจะไล่ให้เขาฟูได้เนี่ยน้ำมันจะเสียความร้อนไปเพราะนั้นทำให้ปลาไม่ค่อยฟูเท่าไหร่ เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมครับแล้วก็ผู้ช่วยผมก็บีบเนื้อปลาเสร็จเรียบร้อยในระหว่างที่เขาทอดเนี่ยเราก็จะมาดูเรื่องพริกไทยอ่อนแล้วก็ถั่วฝักยาวใบมะกรูดน้ำพริกแกงเผ็ดแล้วเราก็จะมีน้ำตาลน้ำปลาด้วยมีถั่วฝักยาวผมเลือกถั่วฝักยาวนิดนึงเวลาเราผัดพริกขิงอย่างที่เราเห็นเมื่อกี้ปลาดุกเราไปทำฟูเนี่ยเขาจะเป็นชิ้นเล็กๆถั่วฝักยาวก็ไม่ควรที่จะหั่นจนแบบใหญ่มากเกินไปท่านผู้ชมหั่นแบบแฉลบอย่างนี้ก็ได้เนี่ยนะครับ จะได้เป็นชิ้นเล็กๆไม่ใหญ่เกินกว่าปลาดุกฟูที่เรากำลังจะทำผัดพริกขิงเนี่ยครับเห็นไหมครับเราต้องปรุงรสให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะใส่ปลาดุกฟูลงไปในผัดพริกขิงเราเพราะนั้นเราได้ถั่วฝักยาวแล้วใบมะกรูดครับฉีกกลางเลยกลางก้านอย่างเงี้ยครับ เตรียมรอไว้เลยครับนี่คือทำยังไงก็ได้แต่ว่าสู้แบบนี้ไม่ได้นะครับที่จะได้กลิ่นเขาหอมมากเลย แล้วก็ผมก็จะเอาเม็ดพริกไทยอ่อนด้วยนิดหน่อย ใส่แบบเด็ดเม็ดลงไป เพราะเวลาเราผัดแห้งๆลงไปแล้วเนี่ยนะครับปลาดุกเราเนี่ย มีเม็ดพริกไทยแทรกอยู่ด้วยเวลากัดลงไปแล้วก็จะมีความเผ็ดนิดหน่อยผสมลงไปด้วยครับก็จะอร่อยเพิ่มขึ้น เอาละครับ โอเคชาติทอดยัง ท่านผู้ชมเห็นไหมครับปลาดุกขึ้นฟูบนน้ำมันเลยเนี่ยต้องน้ำมันร้อนๆแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวปลาดุกต้องบีบเอาน้ำออกซะบ้างอย่างที่เห็นแล้วนะครับว่าเราเอาผ้าขาวบางห่อแล้วก็บีบน้ำเขาออกมาจากนั้นเสร็จแล้วเราก็ปล่อยให้น้ำมันนี่ร้อนๆเต็มที่เลยแล้วก็โปรยใส่ลงไปนะครับบนผิวน้ำมันแล้วเราก็ น้ำมันอย่าร้อนมากเพราะเดี๋ยวจะทำให้ปลาไม่กรอบทั้งชิ้น แล้วให้เหลืองทั้งหมดแล้วค่อยเอาตักขึ้นครับสะเด็ดน้ำมัน ท่านผู้ชมครับเราทอดปลาดุกเราเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาทำ ผัดพริกกันตรงนี้ครับ ผมใส่น้ำมันลงไปหน่อย แต่ผมก็ใส่พริกแกงแดงนะครับ ประมาณสัก2ช้อนก็อยากที่จะ ละเลงน้ำพริกกับน้ำมันให้เรียบร้อยก่อนผมละเลงเรียบร้อย แล้วก็จะเปิดไฟครับ ผมเอาพริกแกงละเลงกับน้ำมันก่อนเพราะว่าเราจะให้เขาละลายกับน้ำมันก่อนเพราะว่าถ้าน้ำมันร้อนแล้วใส่พริกแกงลงไปเนี่ยเวลาผัดเราละเลงเนี่ยมันกระเด็นไปหมดก็จะทำให้เรา เรียกว่ามือเมอพังหมดเราก็ละลายซะก่อนเลยกับ เนี่ยผสมรวมกันซะก่อน นะครับเราพยายามผัดน้ำมันกับพริกแกงให้หอม เป็นขั้นตอนแรกนะครับผัดให้หอมเลย จะเห็นว่าพริกแกงเนี่ยถูกกระจายด้วยน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับ ในกระทะเนี่ยนะครับ ไม่ได้เป็นก้อนใหญ่ๆแล้วทีนี้ในขั้นตอนนี้คือกำลังจะถูกผัดให้หอมเราสังเกตได้ก็คือเวลาเราผัดไปเราก็ดมกลิ่นที่เขาระเหยหรือความร้อนที่เขาพุ่งออกมาเนี่ยก็จะมีกลิ่นพริกแกงที่ถูกผัดหอมขึ้นหอมขึ้นเป็นระยะนะครับแต่ต้องระวังไม่ให้พริกแกงไหม้เด็ดขาดนะครับเพราะเดี๋ยวจะขม เอาละ พริกแกงเราหอมพอดีแล้วผมก็จะลดไฟครับแล้วเราก็จะปรุงรสกันน้ำปลาครับผมใส่2ช้อนน้ำตาลปี๊บด้วยผมจะให้เขาอมหวานเล็กๆนะครับไม่ใช่ให้เขาเค็มนำหน้าเค็มแล้วก็มีหวานด้วยนะครับผมลดไฟนะครับเพราะว่าไม่ต้องการให้ตอนที่เราละเลงน้ำปลากับน้ำตาลที่เป็นก้อนๆเนี่ยเขาจะมากระโดนมือเรา ลดไฟสักนิดหนึ่งสีของพริกก็จะถูกเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้มนะครับเพราะว่าน้ำตาลปี๊บเนี่ยจะไปผสมกับน้ำปลาแล้วก็พริกแกงก็ออกเป็นแดงเข้มแบบนี้ผมก็จะเร่งไฟนะระหว่างที่ผมเร่งไฟเนี่ยผมจะเติมน้ำเปล่าสักนิดหนึ่งครับท่านผู้ชมเพื่อที่ทำให้เขา เรามีเวลานานที่จะทำให้ พริกแกงสุกอีกรอบหนึ่งนะครับกับพวกน้ำปลาและก็น้ำตาล รอให้เขาเดือดนิดหนึ่งครับ ขอชิมสักนิดหนึ่ง เพิ่มเค็มได้นิดหนึ่ง ก่อนที่จะใส่ปลาฟูอันนี้ผมชิมรสเรียบร้อยผมก็จะใส่ถั่วฝักยาวที่หั่นแฉลบแล้วก็ใบมะกรูดที่เราเยื่อแกนกลางออกเรียบร้อยแล้วแล้วก็เม็ดพริกไทยอ่อนที่เด็ดเป็นเม็ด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 แล้วนะครับใส่ รวมลงไปในพริกแกงเรา จากนั้นเสร็จแล้วผมก็ใส่ปลาดุกที่ทอดฟูลงไปครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบเป็นพริกขี้หนูหั่นแฉลบแฉลบใส่ลงไปในนี้หรือพริกชี้ฟ้าแดงถ้าชอบนะครับใส่ไว้ได้เลยนะครับสีสันก็จะสวยขึ้น แล้วก็แต่ผมคิดว่าอันนี้ก็แดงพอแล้วครับมีตับสีเขียวด้วยใบมะกรูดแล้วก็ ถั่วฝักยาว เอาละเราก็ได้ปลาดุกผัดพริกขิงของเราแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาใส่จานกัน นี่แหละครับปลาดุกฟูผัดพริกขิงครับ แล้วก็จะมีสีเขียวๆจากใบมะกรูดถั่วฝักยาวแล้วก็เม็ดพริกไทยอ่อนครับเดี๋ยวมาชิมกันดูครับ เราก็ต้องชิม รสจัดทีเดียวแล้วครับท่านผู้ชมครับ มีเค็มมีหวานนะครับแล้วก็มีรสชาติของพริกแกงเผ็ดแล้วก็ใบมะกรูดพริกไทยอ่อนโอ้โหถึงใจแล้วครับรสชาติถูกคอมากอย่างนี้แหละครับท่านผู้ชมครับอาหารไทยซึ่งเต็มไปด้วยเรียกว่ารสชาติกลมกล่อมแล้วได้เค็มได้หวานนะครับได้กรอบจากปลาท่านผู้ชมทำตามดูนะครับเอาเป็นว่าท่านผู้ชมครับก่อนที่จะไปพบช่วงหน้าที่จะไปเจอกันในครัวของศาลาริมน้ำของโรงแรมแมนดารินครับช่วงนี้เราไปชมช่วงของกิเลนคู่ชวนชิมก่อนครับแล้วเดี๋ยวมาพบกันในครัวครับ
ช่วงกิเลนคู่ชวนชิม
ลงเล้งลูกชิ้นปลารสเยี่ยม ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ พบกับอ้อมเช่นเคยนะคะ ในช่วงกิเลนคู่ชวนชิมค่ะ และตอนนี้นะคะอ้อมก็อยู่หน้าร้านลูกชิ้นปลาชื่อดังแถวสามย่านนะคะ เดี๋ยวไปสั่งกันเลยดีกว่าค่ะ เอาเส้นหมี่แห้งโฟ
ครับผม
กับลูกชิ้นปลารวมลวก
เชิญนั่งเลยครับ
ทีนี้มาดูเมนูเส้นหมี่เย็นตาโฟแห้งกันค่ะว่าทำยังไงกันบ้างนะคะ โดยการนำเส้นหมี่ผ่านน้ำลวกพร้อมผักบุ้งหมึกกรอบค่ะ ตามมาด้วยน้ำซอสเย็นตาโฟ กระเทียมเจียว หนังปลาทอดกรอบ เกี๊ยวปลาแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วพร้อมรับประทานได้เลยละค่ะ ชิมแล้วนะคะ เส้นหมี่ของร้านนี้นะคะ เหนียวนุ่มแล้วเขาลวกแบบสุกกำลังดีค่ะกำลังอร่อยเลยค่ะคุณผู้ชม ถือว่าเป็นเส้นหมี่ที่อร่อยมากๆเลยนะคะลูกชิ้นปลาของเขานะคะ เนื้อมันนุ่มหอมพริกไทยด้วยค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะ เจ้าของร้านลงเล้งมากๆนะคะ และทางรายการก็มีผลิตภัณฑ์กิเลนคู่มอบให้ค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะ ที่อยากร่วมสนุกกับทางรายการนะคะ เพื่อลุ้นรับของรางวัลต่างๆ มากมาย กติกาง่ายๆเพียงส่งซองเปล่ากิเลนคู่พร้อมชื่อที่อยู่มาร่วมชิงโชคอิ่มอร่อยรับโชค2ชั้นกับกิเลนคู่ แจกทั้งรถยนต์มอเตอร์ไซค์และสร้อยคอทองคำหมดเขต 30 พฤศจิกายนนี้นะคะ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์กิเลนคู่เหนียวนุ่มอร่อยคุ้มราคา